วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
มีตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อันนี้วัตถุมงคลประจำวันนี้
อ่าเริ่มเลย
อ่านี่นะก็เป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอย คนที่เก็บตะกรุดบูรพาจารย์ไปแล้ว
สองอย่าง
แม้กระทั่งไอ้โด้งเนี่ยล่าสุดไอ้โด้งก็มาบอกนะวันนี้ไอ้โด้งขึ้นมาบอกอาจารย์วัตถุมงคลนะผมยอมรับและสุดยอดเลยตะกรุดบูรพาจารย์ผมมีปัญหากันเรื่องเรื่องหนึ่งแก้ไม่ไขไขไม่ตกผมบอกเขาบอกวันนี้พรุ่งนี้รู้เรื่องเลย
อืม
และเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ด้วยนี่คือกับเจ้าโด้ง
ครับ
เจ้าพาชัยที่อยากได้มีมูลเหตุนี่พูดออกในรายการเลยพาชัย
<laughs> พาชัยนี่ถามผมทุกรอบเลยมายังมายัง
อ่าพาชัยที่ อยากได้สุดๆอยากได้เนี่ยมีมูลเหตุเลยพาชัยเนี่ยไปนับถือพระกรรมฐานองค์หนึ่ง
อ๋อ
แล้วชักวัตถุมงคลทั้งหมด
ใช่
ออกมาตั้ง
ใช่
ให้พระองค์เนี่ยดูว่า
อะไรรุนแรงที่สุด
ช่วยดูพลังให้
พลังพุทธคุณ
ช่วยจับพลังให้หน่อย
อ่าจับพลังพุทธคุณ
ว่าวัตถุมงคลในเนี่ยอะไรพลังงานรุนแรงที่สุด
ใช่
พุทธคุณไหนรุนแรงที่สุดพระองค์นี้ก็หยิบตะกรุดบูรพาจารย์แล้วก็บอกเนี่ยพลังรุนแรงมาก
ใช่ถูกต้อง
คนเสกเนี่ยเป็นเกจิโบราณมาก
ใช่ถูกต้อง
ซึ่งไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ด้วยก็งงว่ามาได้ไง
อืม
อืม
อ่าคราวนี้พาชัยมันเจอไปแล้วปุ๊บกลับมาเห็นว่าเช่าไปกระจายเลยนะ
ถูกต้องเป็นสิบดอก
แล้วก็อาจารย์ครับตะกรุดบูรพาจารย์มีทั้งหมดกี่เนื้อเราก็ไล่ให้ฟัง
อ่า
มันก็มีเนื้อเงิน
ทองเหลือง
ใช่ไหมก็คือแล้วก็มีเนื้อทองเหลืองก็คือแล้วก็เนื้อทองแดง
อ่า ใช่
จริงๆแล้วเราตั้งใจจะทำให้เป็นสามกษัตริย์แล้วพกติดตัว
ใช่
เราไม่ได้คิดจะบอกในรายการแต่ตะกรุดที่ทำยากที่สุดคือตะกรุดนี่เนื้อนี่
ใช่ ใช่ในทองแดง
ยากที่สุดทำนานที่สุดแล้วก็เชื่อว่าจิตทิพย์จะเป็นวิญญาณที่มาพุทธาภิเษกเนี่ยเยอะมากเยอะจนนับไม่ถ้วนแล้วก็เป็นตะกรุดที่อาจารย์แกก็หวงไม่ให้ด้วยนะไม่ให้คนนอกไม่ได้ดอกเดียวเลยให้เรามาทั้งหมดเลยเราก็เลยหวงต่อไง พอเรามานั่งเสกพระบนสำนักแล้วมีตะกรุดที่อยู่ในรังด้วยเราก็เห็นเลยว่าโอ้โหพุทธคุณรุนแรงมาก
<laughs>
อืม
เราก็เลยหวงแล้วเราก็ไม่คิดจะให้ให้เช่า
อืม
แต่คราวนี้สมาสมาชิกเนี่ยเรียกร้องล่าสุดไอ้ด้งก็ยังเรียกร้องอยู่
อืม
ล่าสุดที่ด้งขึ้นมาก็ยังเออ
อยากได้
ขึ้นมาสวัสดีปีใหม่
มาเล่าให้ฟังสวัสดีปีใหม่แล้วก็เล่าเรื่องตะกรุดให้ฟังแล้วก็เห็นอาจารย์บอกยังมีดอกบอกเนี่ยอาทิตย์เนี่ยพอดีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดูเลยวันนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวดูเลยด้งเหมือนกับด้งรู้เลยเขา ตั้งใจออกวันนี้เลย
พี่ด้งออกไปยังครับพี่พี่ด้งออกไปยังครับ
ยัง
ยัง
ยังไม่ได้บอกราคาเลยเออก็เลยยังไม่ได้เช่าไป
อ๋อ ครับ
อ่าตะกรุดบูรพาจารย์ดอกดอกเงินดอกเท่าไหร่สองพัน
สองพัน
สองพัน
ทองเหลืองพัน
ตะกรุด
หนึ่ง
หนึ่ง
ทองเหลืองหนึ่งพัน
พัน
พัน
อันนี้ที่จริงอ่ะมันต้องแพงกว่าทุกดอกนะ
อืม
เพราะว่าจำนวนเนี่ยน้อย
อืม
น้อยมากมีแค่หลักไม่กี่ร้อยเอง
ใช่
แล้วก็จีวรที่พันนี่ก็ไม่ธรรมดาด้วย
เนื้อทองแดงนี่คือเนื้อสุดท้ายแล้วใช่ไหม
โอ้ยให้มึงเช่าได้แค่นี้แหละไม่ได้ไม่มีแล้ว
ใน แต่ที่จริงมีอีกแต่จ่ายให้สมาชิกแค่สามเนื้อ
มันมีทองคำแท้มีเงินแท้มีนาคแท้
อ๋อโอเค โอเค
แต่มีแค่หลักสิบดอกมีไม่เกิน
อ๋อ
อ๋อ
สามสิบดอกต่อหนึ่งเนื้อ
อ๋อ
อาจารย์
มันเช่าไม่ได้หรอกถ้าเช่ามึงเละ
เช่าได้ดิ
อาจารย์ให้สมาชิก วี ไอ พี บอกสนใจนี่หลังไมค์ได้ไหม
ไม่รู้เด็
อึกอักอึกอักอึกอัก
เออไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่าแต่เอาเถอะเอาที่ไว้ก่อนเนี่ยเอานี่เอานี่เอานี่
อ่ะโอเค
อืม
ก็
แล้วนี่ให้พาชัยไปให้พระดูว่า
พลังเป็นยังไง
แรงกว่าไหมใช่ไหม
เออ
พุทธคุณเป็นยังไง
นั่นแหละรับประกันว่าโคตรฮะลือโหด
อืม
อ่า
อืม
นั่นแหละ ใครที่เคยเช่าตะกรุดบูรพาจารย์ไปเนี่ย
จะรู้พุทธคุณ
จริง
แต่อันนี้คือรุนแรงสุด
ถ้าเคยพกจะรู้เลยว่า โหไม่น่าเชื่อเล็กพริกขี้หนู
แต่แปลกแต่แปลกตรงที่เนื้อทองแดงที่จริงน่าจะพุทธคุณถูกสุดน้อยสุดเนาะแต่นี่กลายเป็นรุนแรงสุดเนาะ
ถูกสุด
คือในโลกทิพย์วิญญาณเนี่ยเขาไม่สนหรอกว่า
เป็นเนื้ออะไรใช่ไหม
อะไรมีค่าหรือไม่มีค่า
อืมอืม
ความมีค่าสำหรับเขาคือความมีศีลมากกว่า
อืม
มีศีลที่บริสุทธิ์มากกว่าถึงมีค่า ไอ้เรานี่เห็นเงินเงินทองเพชรพลอยเป็นของมีค่าแต่เขาเห็นศีลเห็นธรรมเป็นของมีค่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้เปรียบเสมือนวัตถุเท่านั้นเอง
อืม อืม
สำหรับพวกเขานะมันไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่สาระที่เอามายึดติด
อืม
เพราะเขาไม่ได้มายึดติดกับพวกนี้แต่เขายึดติดกับความเพียรในการสั่งสมบุญบารมีมากกว่า แต่บอกเลยว่าใครที่ไม่มีวัดระฆังแฝงตะกรุดเนี่ยได้
อืม
รับประกันว่าพุทธคุณพุทธคุณเหมือนกันมีคำพูดว่าสมเด็จโตอยู่ที่ไหนเงินไหลที่นั่นเงินเยอะที่นั่น
โอ้ยอย่างนี้ก็ถ้าเรื่องเงินทองโชคลาภเมตตาเนี่ย
อ๋อแน่นอน
อันนี้คือ
แน่นอน
ตะกรุดนี้แน่นอนเลย
แน่นอน
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ